วันนี้นะคะมีภาพเขียนของ JMW Turner ราคา 30.3 ล้านปอนด์เอามาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้เช่นเคย มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrity ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ อย่างที่ทราบดีนะคะ ชาวมาตาเดอีนะคะเขาก็มีการจัดงานหวนรำลึกนะคะ แล้วก็เก็บเงินบริจาคกันด้วยนะคะ จากศิษย์เก่าทั้งหลายเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะคะว่าคึกคักน่ารักกันแค่ไหนกับศิษย์เก่าค่ะ โรงเรียนหญิงล้วนมาตาเดอีนะคะเป็นหนึ่งในโรงเรียนชั้นนำของเหล่าบรรดาไฮโซเซเลบที่ยังคงไว้วางใจ และฝากฝังลูกหลานให้เล่าเรียนศึกษา รุ่นแล้วรุ่นเล่าคำสอนที่สำคัญที่สุดของที่นี่ก็คือ การให้ความสุข ให้รอยยิ้มหล่อหลอมจนกลายมาเป็นทุกวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่คนรวยหลายคนจะบริจาคเงินมหาศาลเพื่อการทำบุญ ยืนยันได้จากคำบอกเล่าของเหล่านักเรียนที่จบแล้วนะคะ เพราะคำเหล่านั้นนะคะทำให้พวกเขาเติบโตมีหน้ามีตาในสังคม และก็ยังคงคิดถึงโรงเรียนทุกครั้งที่ได้กลับมาเยือนค่ะ
ถึงคุณครูค่ะโดนดุยืนหน้าเสาธง <laughs> ก็แบบเหมือนคือไม่อยากเรียนก็บอกครูว่าไม่อยากเรียนนะคะยกมือไม่อยากเรียนแล้วต้องการออกไปเดี๋ยวนี้ ครูก็ให้นั่งหลังให้นั่งหันหน้าเข้าข้างฝาก็ดีใจค่ะรู้สึกดีใจไม่ต้องมองหน้าครู <laughs> ไม่ต้องเรียน
พี่ก็อยู่ในรุ่น MD 49 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสาวแสบและสาวซ่าค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คุณครูพอเรากลับมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็บอกว่า สมัยก่อนเนี่ยพวกเธอซ่าขนาดไหนเนี่ยก็ยังไม่แสบสันเท่าเด็กสมัยนี้นะคะ ความเซียนความเฮี้ยวของพวกเราในห้องเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่ารุ่นเราไม่ใช่รุ่นเรียบร้อย แต่รุ่นเราก็เป็นรุ่นที่กลับมาทำมาช่วยเหลือโรงเรียนค่อนข้างเยอะอะค่ะ
โรงเรียนเนี่ยให้ เป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สองแล้วโรงเรียนก็หล่อหลอมให้เรา รู้จักการแบ่งปัน ให้เรารู้ว่า เรา สามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ไม่จำเป็นต้องช่วยเขาทั้งหมดแต่การที่รู้จักที่จะแบ่งให้คนอื่นบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุข
คือจริงๆคนอื่นอาจจะมองว่า เด็กมาแต่ทำไมแบบดูไฮโซดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเป็นเด็กเป็นนักเรียนที่เรียบง่ายแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ค่ะและนั่นก็เป็นเหล่าศิษย์เก่านะคะที่มาทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนนะคะแล้วก็กลับมาช่วยเหลือโรงเรียนและก็ไปช่วยสังคมด้วยละค่ะ